ไก่หน้าดำเกิดเพราะสาเหตุอะไร แล้วไก่หงอนคล้ำเป็นเพราะอะไร เดี๋ยวเราไปฟังรายละเอียดกันครับ สวัสดีครับพี่น้องและ เอฟ ซี ที่เคารพรักทุกท่านเลยนะครับ คลิปนี้ก็จะเอาเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยมาฝากเพื่อนๆฝากน้องๆอีกเช่นเคยนะครับ คลิปนี้นะครับเพื่อนๆก็สอบถามกันเข้ามาว่า ไก่หน้าคล้ำเป็นเพราะอะไร แล้วก็เสียนะครับ แล้วก็ หงอนคล้ำเกิดจากสาเหตุอะไร นะครับนะ ไก่หน้าดำ นะครับ แล้วก็เสียไปนั้น นะครับ ผมเคยเลี้ยงมา แล้วก็เจอประสบปัญหา แบบนี้เหมือนกัน นะครับนะ หน้าดำนะครับ อยู่ดีๆหนึ่งวันเองนะครับ อยู่ดีๆหนึ่งวันแล้วก็เสียไป นะครับนะ แล้วผมก็ไปหา ข้อมูลต่างๆนะครับ หาข้อมูลต่างๆ ที่ ไก่หน้าคล้ำเป็นเพราะอะไรนะ หน้าคล้ำหน้าดำแล้วก็เสีย เป็นฉับพลันเลยนะครับ ผมสันนิษฐานว่านะครับ เกิดจากโรคอหิวา นะครับ เกิดจากโรคอหิวาติดเชื้ออย่างรุนแรงนะครับนะ ติดเชื้ออย่างรุนแรงแล้วก็ทำให้เกิด หัวใจหยุดเต้นนั่นเองนะครับ ผมของผมก็เคยนะ ของผมก็เคยเป็นนะ ของผมเป็นของ กาฬสินธุ์นะครับ เหล่าของกาฬสินธุ์ที่ผมเอามานะ ตัวน้อยๆนะครับ เป็นลูกเจี๊ยบอยู่เลยนะ ผมเอามาตัวละห้าร้อย นะครับ เอามาตัวห้าร้อยคู่คู่ละพันนะครับนะ ทั้งตัวผู้ตัวเมียนะครับ พอผมเลี้ยงโตมาหน่อยนะกำลังจะเป็นวัยรุ่นนะครับ ตัวเมียไม่เป็นไรนะตัวเมียไม่เป็นไร นะฮะ แล้วก็ อยู่ดีๆนะ หนึ่งวันเขาซึมนะ เขาซึม พอพอวันที่สองแล้วก็เสียไปเลยหน้าดำนะ หน้าดำแล้วก็เสียไปเลย นะครับ มันเกิดจากอ่าอ่าโรคอาฮิวานะครับนะ เกิดจากโรคอหิวา อ่าชนิดฉับพลันนะครับ พอพอโรคอหิวาลงปุ๊บนะครับ มันก็จะทำให้อ่าหน้าดำนะ หน้าดำแล้วก็หายใจไม่ออกนะครับพอหายใจไม่ออกอ่าเลือดมันก็ขึ้นหน้านะ เราก็จะมาพูดถึงอ่า หงอนคล้ำ นะครับหงอนคล้ำเกิดจากสาเหตุอะไรนะ ผมคิดว่าเพื่อนๆ ก็น่าเคยเคยมีนะแล้วของผมก็เคยเป็นแล้วด้วยนะครับจากหงอนคล้ำนะครับ บางทีนะครับการหงอนคล้ำเนี่ย นะฮะมันก็จะ อ่าเป็นเป็นจำพวกอ่าพวกหงอนชบาพวกนี้นะครับเป็นพวกหงอนชบา พวกหงอนชบาเนี่ยนะครับ ถ้าเรา ทำกิจกรรมหรือออกกำลังกายเนี่ยนะออกร้อนๆมากๆเนี่ยนะครับอุณหภูมิที่ สูงเนี่ยอยู่ดีๆเขาไปเจอเย็นเนี่ยนะครับแถบหงอนชบาเขานะครับจะดำเลยจะดำคล้ำเลย นะ สักพักอุณหภูมิใหญ่ๆมันก็กลับหายได้นะกลับหายนะครับ ผมก็คอยสังเกตดูว่ามันเป็นอะไรนะครับคอยสังเกตดู นะ เพราะ เพราะปกติแล้วมันก็ไม่เป็นนะครับ นะพอออกกำลังกายอะไรเนี่ยแล้วก็เอามาให้น้ำเนี่ยนะครับหงอนนี่จะดำเลยนะ หงอนจะดำนะ อ่าบางทีอ่ะ อ่าเลือดมันไปอ่า ขึ้นขึ้นไปหาหงอนไม่ไม่ทันอ่ะมันก็เลยจะทำให้คล้ำ นะหงอนคล้ำ นะครับ นะ แล้วอย่างที่สองนะครับเราคอยสังเกตดีๆนะ บางที เขาอาจจะเป็นโรค หวัด นะ เป็นพวกหวัด หรือ ใน หลอดลมนะครับในหลอดลม เราเราต้องคอยสังเกตด้วยว่า ในในหลอดลมเขาอะ มันผิดปกติไหมนะมันผิดปกติไหม นะมันมัน หายใจเป็นยังไงเสียงดังไหม นะหายใจเป็นปกติไหมคือขากคือขากไหมนะครับคอยสังเกตดูด้วยนะครับ มันก็เกิดจากระบบ ทางเดินหายใจเหมือนกัน นะครับหรือเราก็ให้ ยานะ เป็นพวก ไข้หวัดเป็นพวกเนี้ยนะยายายาหวัดหรือฉีดก็ได้ยาฉีดก็ได้นะครับ ฉีดโรคหวัดนะครับนะ ฉีดไป นะครับ เราต้องรีบรักษานะถ้าถ้าถ้ามันเป็นกรณีนี้นะครับ ระบบหายใจนะครับทางเดินระบบหายใจอ่ะ บางทีมันติดขัดนะครับแล้วมันจะขึ้น อ่าเลือดเลือดมันไปหงอนหงอนคล้ำเลยนะหงอนเป็นสีม่วงอ่ะนะครับนะ ของผมก็เคยเป็นนะครับของผมก็เคยเป็น อ่า แล้วตอนเนี้ย พอพอพอเราคอยจับสังเกตดูแล้วมันเป็นระบบทางเดินหายใจนะมันเป็นหวัดนะครับนะมันเป็นหวัด มันก็เลยทำให้หงอนคล้ำ นะครับเวลาเราเอามาให้น้ำให้อะไรอย่างเงี้ยนะแล้วเลือดเลือดมันไปขึ้น หงอนไม่ได้นะขึ้นหงอนไม่ทัน นะครับมันก็ทำให้ หงอนคล้ำ นะครับแล้วเราต้องต้องรีบรักษาด้วยนะครับนะเพราะ ระบบทางเดินหายใจของเขาอะนะครับมันเป็นหวัดนะเราก็ต้องฉีดยาเข้าไป นะต้องต้องต้องรีบนะครับต้องรีบทำด้วยนะครับ เราเราก็ต้องคอยสังเกตดูนะครับว่าของเราอ่ะ ไก่ของเรามันเป็นเป็นแบบไหน นะถ้าหน้าสมมติว่าหน้าคล้ำๆนะครับหน้าคล้ำๆหรือหงอนเป็นสีม่วงเนี่ย อันนี้ต้องคอยสังเกตเลยนะครับว่า ในระบบทางเดินหายใจของเขาอะนะครับมันเป็นหวัด นะมันเป็นหวัด นะครับเราต้องต้องรักษาหวัดด้วยนะครับนะคอยสังเกตให้ดีนะครับ บางทีถ้าส่วนมากแล้วอ่ะ หงอนคล้ำหงอนเป็นสีม่วง นะครับมันมันก็เกิดจากเลือดมันไป เลี้ยงหงอนหงอนไม่ไม่ถึงนะครับบางทีหงอนมันใหญ่นะฮะหงอนชบาเป็นพวกหงอนชบานะครับนะ ก็ต้องก็ต้องคอยสังเกตด้วยนะครับ แล้วอีกอย่างหนึ่งระบบทางเดินหายใจเนี่ยมันจะทำให้หงอนคล้ำนะครับทำให้หงอนคล้ำแล้ว ปล่อยไว้ก็มีสิทธิ์นะครับปล่อยไว้มีสิทธิ์ต้องต้องรักษา นะครับรักษาอาการหวัดนะครับ ถ้าเป็นถึงระดับนั้นแล้วนะครับที่เราเราไม่ได้รักษานะครับ มันก็จะทำให้อ่า มันไปไปไปเลี้ยงไปเลี้ยงไม่ทันไปเลี้ยงอ่าหงอนเป็นพวกสมอง นะครับมันไปเลี้ยงไม่ไม่ได้และเลี้ยงไม่ทันมันก็จะทำให้หน้าซีด นะครับพอหน้าซีดหน้าเข้าหน้าเข้านะครับ มันก็กินข้าวได้นะครับแต่ว่า สารอาหารน่ะมันมันไปไม่ถึงนะครับมันไปไม่ถึงสมองแล้วก็เป็นพวกหงอนพวกเนี้ย นะครับทำให้ไก่ของเราหน้าซีดลงเรื่อยๆนะครับหน้าซีดลงแล้วตอนเนี้ย ตัวก็ผอมลงไปเรื่อยผอมลงไปเรื่อยผลสุดท้ายนะครับ นะก็ก็มีประมาณนี้ นะครับก็เอามาบอกเพื่อนๆกันนะครับนะ เราต้องรีบรักษานะครับเราต้องรีบรักษาก่อนที่มันจะเป็น ใหญ่โตนะครับ ก็เอามาบอกเพื่อนๆเอามาบอกน้องๆนะครับแล้วก็บอก เอฟ ซี ที่สอบถามกันเข้ามานะครับ นะก็มีประมาณนี้นะครับนะ คลิปนี้นะครับมีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจ กดติดตามและกดกระดิ่งการแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับนะคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนพบกันคลิปหน้าสวัสดีครับ